นิโนกดบีทให้หน่อย อยากทำอะไรก็กลัวไปก่อน อยากจะรักแล้วกลัวไปก่อน ไม่กล้าบอกรักแล้วจะได้รักได้ไง
อยากจะฝันก็ฝันไปก่อนจะกลายเป็นนิดก็ลองดูก่อนก็อาจต้องเสียใจแต่ก็ดีกว่าเสียดาย
ถ้าฉันไม่ได้ฝันมันก็คงเบื่อจะตาย แค่ได้ฝันก็พอก็ไม่ได้ขอตั้งใคร
ถ้าฉันคิดจะรักก็ไม่ได้หนักใจใคร ใครจะบอกว่าไม่แต่ใจมันบอกว่าได้
อยากจะรักไม่ต้องกลัวเสียใจ จะไม่กล้ารักสิอาจต้องเสียใจ
อยากจะฝันไม่ต้องกลัวเสียงใครแค่เชื่อในฝันและฟังเสียงหัวใจก็มันเรื่องของฉันจะฝันว่ายังไงใจก็ใจของฉันใครจะทำไม ก็คนมันรักสักอย่างใจมันรักสักอย่างดูสิมันจะยากเท่าไรโอ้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  มันก็คงไม่ยากเท่าไรโอ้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 
จะไม่มีใครสักคนที่เชื่อว่าคนเรานั้นต้องบินได้โลกนี้ก็คงไม่มีเครื่องบินจากสองพี่น้องตระกูลไรถ้าฉันชอบเธอแล้วเอาแต่คิดก็คงต้องอยู่แค่ไกลๆมันคงไม่ผิดจะทำให้เธอรู้ว่าฉันคือคนที่ใช่
มีฝันแล้วอยู่เฉยๆก็คงเป็นได้แค่ฝันแหละเจอคนที่ใช่แล้วมองเฉยๆก็คงเป็นได้แค่เพื่อนแหละถ้ามีชีวิตแล้วไม่ได้ใช้ก็คงเสียดายตายแหละไม่เชื่ออย่าเชื่อก็อยู่เฉยๆเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูเองแหละ
ถ้าฉันไม่ได้ฝันมันก็คงเบื่อจะตายแค่ได้ฝันก็พอก็ไม่ได้ขอตั้งใครถ้าฉันคิดจะรักก็ไม่ได้หนักใจใครใครจะบอกว่าไม่แต่ใจมันบอกว่าได้
อยากจะรักไม่ต้องกลัวเสียใจ ถ้าไม่กล้ารักสิอาจต้องเสียใจอยากจะฝันไม่ต้องกลัวเสียงใครแค่เชื่อในฝันและฟังเสียงหัวใจ
ก็มันเรื่องของฉันจะฝันไว้ยังไง ใจก็ใจของฉันใครจะทำไม ก็คนมันรักสักอย่างใจมันรักสักอย่างดูสิมันจะยากเท่าไรโอ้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  มันก็คงไม่ยากเท่าไรโอ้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 
ก็มันเรื่องของฉันจะฝันว่ายังไงใจก็ใจของฉันใครจะทำไม ก็คนมันรักสักอย่างใจมันรักสักอย่างดูสิมันจะยากเท่าไรโอ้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  มันก็คงไม่ยากเท่าไรโอ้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 